ดอกชุดแรกออกแล้วนะคะ ต้นผีเสื้อแสนสวยหรือว่า Blue Butterfly นะคะ ต้นที่ปักชำนะคะ จนโตสมบูรณ์แล้วก็เอามาลงดินนะคะ ตอนนี้สูงประมาณ 70-80 เซนแล้วนะคะ ฝนก็ปล่อยให้เขานะคะ ออกดอกชุดแรกแล้วค่ะ แล้วดอกก็สวยแข็งแรงสมบูรณ์มากๆเลย วันนี้มีแมลงภู่นะคะ มาเชยชมด้วย มาดูดน้ำหวาน ใครที่ยังไม่รู้นะคะ ผีเสื้อแสนสวยหรือ Blue Butterfly นะมีน้ำหวานนะคะ มีน้ำหวานตรงเกสรตรงโคนเกสรนะคะ ถ้าใช้วิธีการเก็บแบบใช้มือเด็ดนะคะ จะรู้สึกว่ามือเหนียวเหนียวหนึบๆ นั่นแหละค่ะ คือน้ำหวาน อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ฝนลงดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ฟอร์มสวยแข็งแรงสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ดูใบสีใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ แล้วก็เจอนางโจรตัวส้มหนึ่งตัวด้วย กินปีกผีเสื้อไปแล้วเรียบร้อย คลิปนี้ก็พามาอัปเดตต้น Blue Butterfly ต้นนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ